แย่กระเป๋ามืออย่างนี้
โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนสามครับผม
อืม เปลี่ยนสองสองใบโอเค
เปลี่ยนสามดีไหม
ได้อยู่เกือบละ
เปลี่ยนสี่เลย เปลี่ยนสามมาแหละดีละ
โอเคโอเค
หนึ่งสอง สาม โอเค ได้อยู่
โอเคได้อยู่เลย
ได้อยู่เลย
โอเค
มา
สิบหก
สิบหก
อุ้ยสิบห้าไอ้เหี้ยหายเดียวเชียวเลยพี่
อุ้ย สิบห้า จั่ว อุ้ย ทิ้ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ผ่านเทิร์น
โอเคตัวทิ้งเพนกวินนะ
จัดไป
ไลท์เพนกวินก่อนเปิดห้าหยิบออเดอร์หยิบงานวิจัยเทคมันหางานวิจัย
โอ้ย หาได้สองใบเลยโคตรเอา
อ่ะ
โอ้โห สวยนะอย่างนี้
ไว้เลยครบเลย
สวยจัด
แล้วเดี๋ยวตัวหนึ่งนะแล้วตัวหนึ่งตัวเริ่มปุ๊บแปะงานวิจัย
แดง
เปิดโอเคสวยปุ๊บปุ๊บนะโอเคสองใบนี้
อือฮึ
สับเอ้ยอ่ะพอวางเกรดสามขึ้นคนนี้ลงดรอปแล้วก็เทคออเดอร์แท็บเอาเพนกวินแล้วกันตีเลยหมื่นเอ้ยแปดพัน
อุ้ย เข้าเลย
โนทิก
ดอพลังแวนตัวหนึ่งครับน้อง
ผ่านเลย
ผ่านเลยเหรอ
ผ่านเลย
อืม เข้าเทิร์นจั่ว อุ้ย จริงครับน้อง
โอเคพี่
ไลท์เป็นคนนี้เปิดเจ็ดใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เฮีย โอ้โห ทิกเกอร์ทั้งมืออะ เปิดมาเมื่อกี้ไดชนะไปแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
เชื่อไหม
เชื่อเพราะว่าพี่เดียเป็นงี้ตลอด
โอ้ โอ้โห
<laughs> ก็เปิดไม่เจอเฮียหรอก
เปิดเจอเฮียไร อ่ะ ตามพิธี
โอเค
พี่ดึงหมาลงมาครับน้อง แล้วก็เทควรดาความหนึ่งกิน สองไตร สองไตรนะครับเตง
ปล่อยเลย
หนึ่ง สอง โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง ของจริงไหม
กี่พลังนะโอเคจบแล้วนะจั่วโอเคเมืองนี้อืมออเดอร์ผมเยอะไปทิ้งไว้เลยใบหนึ่ง
ผ่านเทิร์น อือฮึ
ไรหางานวิจัยนะเหลือแค่นี้เดียวละชึบอันนี้ไงก่อนโอเคคราวนี้เหมือนเดิมพี่เซตเปิดห้าโอเคอ่ะสองใบนี้พี่ใบนี้ลงหลุมใบนี้ขึ้นมือ
โอเคครับ
อ่ะผมทับสองสองใบนี้เข้า โอเค ผมยิง ตีก่อนเลยแค่นี้เลยหมื่น
อุ้ยหมื่นเข้าเลย
ไม่กันเลย
ไม่การเลย
ดอพลัง
อุ้ยดอดอไม่ตายฮิวพลังแวน
ผ่านเลยผ่านเลยอยู่ทำไมโอ้
จนหนึ่งเข้า nice ทิ้งแฟนทอม ลงเอมิไล
โอเค
สวัสดหนึ่งเปิดห้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า Oh my gosh Oh my gosh ขอมานี่ ขอดีๆได้ไหมอีกทีหนึ่ง
ไม่ถึงอะไรอ๋อไม่ได้นะ
เวลาอีกทีหนึ่ง
ไอ้กูว่าอย่าคุยกับใครขอดีๆ
โซวัต หนึ่งสองสาม สี่ ห้าโอ้โห
เจอไหม เจอไหมจาวลุงจาวลิน ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยไม่ฟรีนะเงี้ย
จะหาแฟนทอมไง
อ๋อ
งอมว่ะในนี้มีไหมวะ
เฮ้ย ยิง
เฮ้ยในนี้ไม่มีมันน้อง ทำอะไรดีอะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้แหละ ทำเว็บได้อยู่เนาะ กินสองแต่เปลืองว่ะ เอ้ยสิบบาท
แวนสิบสามเนาะไปว่า
บวกห้าพาว
แต่ก่อนขี้พลังออกข้าง
แวนการ์ด
ไม่กินด้วย
กินดีไหมว่ามันก็ได้หมดอะเนาะมันก็ได้บอร์ดอยู่ดีกินไปเลยสองตัวต้ม คอปึ้งแต่ไม่บวกพาว
ไม่บอกพาวแต่คนนี้สิบห้าแล้ว
คนที่สิบห้าแล้ว
ได้เข้า
ได้เข้าเหรอ
ได้เข้าผมยืนยี่สิบไหม เข้าด้วย
แวนอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้
ยืนสองยืนสอง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พลังพลังบัตดา
โอเค
โจหนึ่งนะ
ฮิวฮิวเดล
อันนี้บวกหมื่นละอันนี้ตียี่สิบห้าบวกหมื่นหนึ่งอันนี้เห็นไปหมื่นห้า
ยืนสามสิบ โอเค อันนี้ยืนทิกหนึ่งเอ้ยได้ได้สามทิกพี่
อุ้ยสามทิกเลยเหรอ
ยืนสามสิบเอ้ยเอ้ยได้สองทิกพูดผิดยืนสามสิบพูดผิดสามสิบ
อุ้ย คือสามสิบ
อันนี้ยี่สิบห้านี่ตีเข้านี่ถ้านี่ตีก่อนนี่ตีเข้านี่ใช่ป่ะหกหมื่นห้า
ใช่ตัวตัวนี้จะบวกหมื่นห้าตัวนี้มันสิบใช่ไหมลงมามันมันจะมันจะไม่บวกพาว
อ่า เอ้ยไม่ใช่นี่ ไอ้สิบห้านี่ก็ยี่สิบห้าเหมือนกันนี่
คนนี้ยี่สิบห้า
นี่ก็ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อ้าวไม่เข้า
ตีเข้าปะไปเดี๋ยวแหละสามสิบโอ้โหจีจีครับน้องทำเทิร์น
สามสิบ โอ้ลำ เยี่ยบ้าพลังนะเราอ่ะมันกูทิ้ง
แดกฟรีนะอันนี้
แบกฟรีอีกฟรี
ไม่เป็นไรสบายๆครับน้อง
ไรเลย อืมอ่ะเซตเหมือนเดิมเซตนี่ โอเคสองใบ
อุ้ย ตัวอะไรวะ ตัวโหด
โอ้เลยนะ ชึบชึบชึบโอเค ใบนี้ขึ้นมือใบนี้ไว้ใต้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราจั่วดีกว่า แล้วก็สับ <coughs> โอเคมา คนนี้ก่อนโซสองจัวนะ
จัดไป
จัวหนึ่ง มือนะปักไม่กันเลย ลงนี่ บวกมือเอ้ยโปรเทคอันนี้บวกมือนะแล้วลงมาพี่ผมคว่ำหนึ่ง ผมสามารถยิงพี่หนึ่งใบตามจำนวนเออตามเกรดจำนวนนะผมมีสามเกรดเอ้ยผมมีสามใบยิงได้ทั้งหมดเกรดสามไปเลย
ตัวนี้
ตายซะใช่
ลง drop
ทำดอกคนนี้อ่าบวกห้าแล้วก็บวกหมื่นเป็นยี่สิบแปด
อือฮึ
มืออย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะหนอ ลงคนนี้
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
อ่ะลงคนนี้เก็บมานี่ในหลุมนะเอ้ยเก็บบวกหมื่น
จัดไป
อ่าแท็บไปเลยแท็บ แท็บสาม เก็บเก็บไปก่อนนะเก็บไปลาเข้าไปเลย
โหดร้ายยังวะ
เก็บเก็บไปก่อนนะมันไม่ลงลงโอเค คนนี้ตีก่อนเลย
เท่าไหร่ครับ
สองแปดครับ
ยี่สิบแปดอุ้ยเท่าแวนเลยเหรอ
ใช่ แวนจะตียี่สิบหก
แวนยี่สิบหก
แมนแล้ว
อืมเจ็บจี๊ด สองหมื่น
โอเคสองหกความหนึ่งคนนี้วิ่งไปออเดอร์ เปิดห้า
ไม่ได้เพอร์น่าใช่ปะ
ไม่ได้เผลอรายแรกพี่รายแรก
อ๋อเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นสามนะ
หนึ่งสอง เจ็ดใบโอเคขอดูหน่อยมีอะไรมั่ง โอเค
เอ้ยมันพร้อมแล้ววะมันพร้อมเสิร์ฟแล้ววะ
ใบนี้พี่เหมือนเดิม
มันพร้อมเสิร์ฟแล้ววะ
แล้วก็คนนี้กลับวงมือนะจะตียี่แปดเหมือนเดิม
จัดไป
แวนยี่หกแล้วก็ข้างยี่แปดหมดเลย
แวนที่หกโอ้โห
ใช่แล้วก็ข้างยี่แปดยี่แปดอันนี้ไว้ใต้บวกหมื่น
ไว้ใต้รับเลย
เช็คฮิว
เฮ้ยโอ้โหคีบไม่ตายนะ
พลัง
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งแดมคีบพลังแวนที่สาม
ไม่มี โอเค คนนี้ยี่แปด
ขอหมื่น
ขอหมื่นกับสามแปด
อุ้ยยี่แปด อันนี้ยี่สาม
ขอหมื่น
หมื่นครับ
โอเคเข้าโซ่ใหม่แล้วเนาะ
จัดไปคีเดียว
สามแปดทีเดียว
เฮ้ยคีบพลังแวนโอ้โห
อุ้ย ผ่านเลย
เอาจัดตัวหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
เพอร์โซนาไรจอยใบ
โอเคโอเค
โอ้โหงอมเลยวะ แล้วพี่ทำอะไรได้วะตอนนี้ถามจริง แล้วเธอเลือกอะไรได้ไหม ลงคนนี้ เอาอะไรยัดโซดีเอามารอนยัดโซไปเผื่อเจอมารอน
โอเค
เปิดสามครับน้อง ไม่เจอเฮียเลย <laughs> เปิดเปิดเปิดไม่เคยเจอนะตัวนี้
งอมนะ
ตัวนี้งอมนะ
งอมนะ
ลงมาเลยครับโปรโมโหดร้าย
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ เพอร์โซนาไลด้วย
จัดมาเลย
ยี่สิบบาท
เสร็จก่อนโดนยิง
โห ตีกินสามสาม
โอเค สามสามสองขี้เดียวป่ะหรือสอง
เอ่อขี้เดียวขี้เดียวคาราบาลหนึ่งกินตัวหลังด้วย ขาเป้าขี้เดียวขี้เดียว
ขี้เดียวนะปล่อยเลยเอ้ยแล้วก็อันนี้ยิงใคร
เอ่อยิงตัวตีด้วย
โอเค
คีเดียวกาดเป่ากาดเป่าอ้าย
ไปเลยไปเลย
ปล่อยนะที่บันไดเอ้ยทวินไดหนึ่งคีพลังบันดา
โอเค
พลังบันดา
โหอยู่อยู่ด้วย
อยู่หนึ่งใบ
ยังได้แต่คมๆเราดอพลังไม่มี
คมๆนะ คนนี้ยี่สิบยี่ห้าสามห้าสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแวนสองไตร
ไม่กันอุ้ย
ทิ้งมือก่อนใบหนึ่ง
ไม่เอาเฮียเดี๋ยวพีจีตายลืมเอ้ยเดี๋ยวคีคีตาย
เฮ้ย พี่ทิ้งมือก่อนนะใบหนึ่ง
จัดไปพี่
ทิ้งคนนี้ ไอ้เหี้ยแต่คนนี้เผื่อจั่วได้เจออันนี้วะ เผื่อจั่วเจอแฟนทอม ทิ้งอะไรดี
อืม
ทิ้งนี่แหละช่างแม่งกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยแฟนทอมสองขีด
เออตรงนั้นทำไม
สองไตรกาดเป่าสี่หมื่นห้า
อืมไม่ต้อง
อันนี้บวกไปหมื่นหนึ่งละ
ในในหลุมพี่มีบัตรได้ปะ
เยอะแยะมี
เยอะแยะอ่ะทิ้งออเดอร์เลยไม่ใช่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันสิบห้า มันสิบห้าใช่ไหมเพิ่มอะไรยี่สิบห้าเทคสามห้าสี่ห้าห้าห้า
อ่าฮะพีจีเลยพีจี
ห้าหมื่นห้าพีจีนะ
พีจีพีจี
สองได้หนึ่ง สองขีดข้าง
โอเคเอ้ยฮิวข้าง
อยู่ข้างคนนี้ยี่สิบยี่สิบบวกห้าสามสิบสามสิบสี่หมื่น
สี่หมื่นอ่าคอส
สี่หมื่นครับ
นี่ แล้วก็นี่นะสองหมื่นให้ผมได้ทีหนึ่ง
เอาเถอะครับน้อง
โอเค
อันนี้ตาย
โอเคเข้าเทิร์นจั่วนะ
จัดไป
โอเค เพอร์โซนาผมจั่วหนึ่ง
โอ้โหไม่มีแฟนทอมเลยวะทำไงดีวะเซ็งเลยวะ
อ่าออเดอร์แท็บเลยสามใบ
จัดไปครับ
หนึ่ง สองสามสามใบนี้นะ
จัดไปครับน้องชาย
แท็บสามใบโอเค อืม ลงคนนี้ก่อน
จัด
คนนี้กลับบวกหมื่นนะ
จัดไปครับ
แล้วก็ผมคว่ำหนึ่งยิงเลยเกรดสองไม่ได้ แล้วก็ ลงคนนี้กลับบวกหมื่น
โอ้โหตัวแรง
ตัวแรงตัวแรงบวกหมื่น อ่ะผมลงคนนี้ต่อโซสอง ตัวหนึ่ง กลับบวกหมื่น
อือฮึ
แล้วก็ ลงนี่ไม่ไม่ไม่มีกลับ แล้วเพิ่มโซต่อจึ๊บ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 โอเค คนนี้ตีก่อนเพอร์โซนาเป็นยี่สิบสามบวกห้ายี่สิบแปดบวกหมื่นสามแปดสามแปดบวกแปดสี่หก
โอ้โห ที่ไม่แรงควายหายปล่อย
แวนนะ
ขี้พลังแวน
โอเค อ่ะคนนี้วิ่งเข้าโซนไหนแดม เทคแวนพี่ความหนึ่ง คนนี้วิ่งไปบายเอ้ยวิ่งไปออเดอร์เปิด
อือฮึ
โหมีใบเดียวอ่ะไม่น่ามีบวกหมื่น
เฮ้ยโห
จริงนะ ไม่มีบวกไม่มีบวกอันนี้ตีแค่ยี่สิบ
อือฮึ
พี่ได้ทิกใช่ปะเอ้ยโอเคได้ทิก
ใช่ พี่ยี่สิบสามแวนตีอะไร
ตอนนี้แวนตีอ่าสามหก
สามสิบหก
ใช่
ปล่อยดีไหมวะ คีโอเวอร์แพ้เลยนะ
โดนนะพูดนั้นอ่ะ
ใช่หรอ
เอ้ย
ใช่หรอ
ไอ้ชิ
กูอยากโดนคีคีโอเวอร์ว่ะ มาดิ
ฮิว
ฮิวฮิวไม่ตาย
พลังข้างขีพลัง
อุ้ย เสียวเสียวเสียว
เสียวๆนะขี้แตกเลยนะ
หนึ่ง สอง no trig โอ้โห
โอเคคนนี้สี่สิบได้ไปสองทิก
ที่กูได้ใจจัดอะไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้อ่ายี่สิบ เอ้ยอันนี้ก่อนเป็นยี่สิบสามห้าสามสามสี่สามห้าสาม
ไอ้นี้นี้ตีก่อน
ฝั่งนี้ตีก่อนสี่สิบฝั่งนี้ห้าสาม
สี่สิบ สี่สิบขอ
ขอสองหมื่นนี่พี่ได้ทิกหนึ่งใช่ขอสองหมื่น
ขอสองหมื่น โอ้โห ไม่อยากให้เลยวะ
อ๋อ
ให้อย่างงี้สามหมื่น
ห้าสามเอามาเลยพีจีแรงๆโอเค
ห้าสาม perfect guard ครับ ผ่านไหมจ๊ะ
ผ่านละ
มือกี่ใบอะ มือกี่ใบตัวเอง
อืม
มือกี่ใบ
แปด
โซบัสหนึ่ง เปิดห้า
เอ้ยพี่ชายไม่ใช่โอเวอร์อีกนะวะ
สี่ ห้าไอสัตว์ไม่เจอ แย่แล้วว่ะน้อง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้โห กูแย่แล้วว่ะ อาการหนักจัดตอนนี้ แย่ ผมแย่ ผมแย่
ผมแย่นะผมแย่
ผมแย่ เจ็ดแม่ตีข้างเลยแย่สิบบาท
เยสมึงเตะตัวเสร็จกู
เจ็ดแผลเอาข้างอีก
หมด
แวนกินตัวนี้
แวนที่เดียววะ
แวนขี้เดียว
อ่าแวนที่เดียวก็ไป
ยี่สิบสาม เทคบัตดา กิน
ยิงใครเอ่ย
กินตัวนี้ สองไดขี้เดียว ปล่อยเหรอ
อันนี้ยิงใครอะบัตดัก
เอ่อ หลังแวน
โอเคปล่อย
โอ้โห
อ้าว
จบแล้ววะ
ฮิวฮิวไม่ได้ สองได
ยี่สิบบาท สองได
สองไดไม่เอา
มิดเลยเหรอ
จังหวะนี้พี่คิดที่กูแตกนะ
โหหนึ่ง สอง โอ้โห บอดรัวๆว่ะน้อง
อ้าว โดนนะตามผมนะจัวโดนนะจัว
ผ่านเลยผ่านเลย โอ้แล้วโจแฟนทอมมาสองใบคืออะไรวะ
ไม่มีเพอร์พี่
จัดไป
อ่าออเดอร์สามใบหนึ่งเอ๊ะหนึ่งนะ
โอ้โห
อ่ะหนึ่งสอง สามผมทับ อ่ะทับออเดอร์สาม
สาม
แล้วก็เก็บสามใบนี้
ออเดอร์โซนเยอะเนาะ
หืม
กูนึกว่าเด็ก <laughs> กูนึกว่า drop zone ไอ้เหี้ย
โดนนะ อ่ะ
แปดใบ Jesus
แปดใบอันนี้ ลงมา ไม่ได้เผื่อเธอนี้บวกหมื่น
อือฮึ เฮ้ย ไม่ได้เพอ
ไม่ได้เผื่อ
แต่มันแรงอยู่อะไม่ได้เพอแต่มันก็แรงอยู่
อันนี้ฝั่งนี้ตียี่สิบแปด
ซีเวฟเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม
ตรงนี้ใช่สีเวฟเหมือนเดิม ยิงเอาหน้าพีจีตกไปด้วยนะไม่เป็นไร
ของฟรีเหมือนกันนะ พูดถึงนะ
ใช่ มันเล็กมันก็หลายๆนี้เลยอะพี่
อืม
หมื่น
แรง
หมื่นหมื่นสองคนนี้ผมหมื่น แวนสิบสามหรอเอ้ยแวนอันนี้ แวนสิบสามเองอะเออสิบสามก็แหละเมื่อกี้ไปนะ
มือพี่เจ็ด
เจ็ดไปเหรอ
ใช่ครับ
จริงๆเอาหน้าแท็บเอาเอาไม่เป็นไร ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดโอ้โหยี่สิบแปดชนอีก
ใช่
หน้าหีหาย สับ
โอเค
สามเกต
ตีความหนึ่งคนนี้ไปเปิดเจ็ด ลงเลยลงนี่กลับ
แวนตีเท่าไหร่อ่ะ
วันตีสิบสามเอง
โอ้ยสิบสามสบายว่ะเสียวเสียว
คนนี้กลับนะหกหมื่น
เสียวเสียวอ่ะน้อง
อ่ะ
แต่มันแรงว่ะข้าง
ฝั่งนี้อ่ายี่สิบสามสาม
คนที่ขอหมื่นปะ
ยี่แปด
ขอหมื่นห้าเอ้ยขอสองหมื่น
ขอสองหมื่นขอสองหมื่นขอสองห้า
โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่แรง
อันนี้สิบสาม
อุ้ยสิบสามได้เดียว วาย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 ตัวเล่นกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอเชย กูดูทรงหน้าเมียนวอร์มอละยี่แปด
ยี่สิบแปดเหรอน้อง
ใช่กับสามสาม
โอ้โหยี่สิบแปดเฮ้ยโอ้โหขาดห้าพันต้องปล่อยตอนนี้แหละ
<laughs> โอเค
ตายครับ
เฮ้ยโอเค
โอ้โห
แรงนะ
แรงแรงแรงเชี่ยกูไม่มีไอ้เหี้ยนี่หรอกไอ้เหี้ย เหี้ยแม่แฟนทอมอยู่ในมือกูสองใบเหี้ยแม่ตอน
เฮียเอ้ยร้องเลยร้องเลยเฮียร้องเลย
ท้ายเกมร้องเลย เหี้ย
โอเค
กี่ตัวเนี่ย